นี่นะโบกมือดักขวักมือเรียกเพื่อนด้วยนะ
ไปไปคราฟยาวิ่งในตู้นะไปคราฟแล้วก็
รับรับนี่รับ
เริ่มยังวะทุกคน story เริ่มหรือยัง story เริ่มหรือยังเนี่ยสามทุ่มแล้วนี่ ให้น้องสามทุ่มแล้วเริ่มแรงเลย เริ่มหรือยัง
เริ่มแล้วพี่
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว พายลาไปใส่สูตรยังพายลาไปใส่สูตรยัง
มันในรามได้ยศบ้านยังอ่ะ
ได้แล้ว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 พาไปใส่สูตรยังกูต้องไปเอาบัตรไอ้บ้าไอ้ลามีบัตรประกันใบเดียวนะ
หลอดใกล้เต็มแล้ว โอ้เพิ่งเห็นใกล้เต็มแล้วครับหมี ไม่บอกก่อนนะ บอกทุกคนก่อนนะ ไอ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  ไอยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย คือพี่ตั้งบอกว่าเล่นเกมผี เล่นเกมผีหนึ่งวันไม่ได้ครับ พี่เลยต้องมาตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงว่ามันยาวเกินไป พี่หมายถึงว่าหลอดเนี้ย ถ้ามันเต็มหลอดอ่ะ พี่จะเล่นเกมผี พี่จะเล่นเกมผีตลอดยังไงวะ จะเล่นยังไงวะ ตั้งแต่เริ่มไลฟ์จนจบไลฟ์ประมาณกี่วันนี่แหละ ถ้าได้จำไม่ผิดนะ ตอนนี้ตั้งหลอดนี้นะ เออ ไม่ใช่แบบเล่นผียี่สิบสี่ชั่วโมงไม่หลับไม่นอนนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ กูตายดิเฮียอะไรอย่างนั้นนะ เปิดแล้วเปิดเสียงผ่านแล้ว
ถ้าเองเรียกมาในไฟแล้วมันไม่มานะบอกพี่
โอเคพี่ โมจิถ้ามึงยังไม่เลิกแบบนี้กูจะด่าแม่โคตรพ่อโคตรแม่มึงแล้วกูรำคาญแล้วน่ะ
แกถามไปเขียวว่าทำไมไว้หัวน้ำตาล
เรื่องของกูมึงยุ่งอะไรกับชีวิตกูอ่ะ
รีบเลยรีบเลยรีบเลย
กูตายก่อนแน่อืม
เฮ้ยรีตอมอทำอะไรอ่ะ คุณคุณด้วยเนี่ยเรา
ของพี่เปิดของ
ไปเปิดของนี่หว่า ไม่อะไรเต็มที่ตัวยืนอะไรไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ ไว้เดี๋ยววันนี้ชนะไฟมากูไม่เกี่ยวนะเขาร้องมากูกูกูบอกกูไม่รู้เลย
เดี๋ยวกูไปเอาบัตรประกันก่อน
ลุงเป็นไงบ้าง
พี่ตีพาผมไปนะพี่ตีพี่ตีพาผมไปนะพี่
สวยแล้วพูดกันเล่น
หมอ
มึงพูดกันเล่นอ่ะสุดท้ายเขามึงจริงอ่ะเขาแบนมึงจริงเลยแหละไม่เกี่ยวเด้อ
มาน้อง มาลงมาหน่อยเว้ย
บูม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 
มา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 
หัวหน่อยเว้ยหัวหน่อยเว้ย
มาใกล้ๆตบหน้าตบหน้าตัวเอง
มามามา
มามา
มามา
อีโมดแอร์เพนไหมอีโมดแอร์เพนหมอบ
มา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 ยังไงยังไงยังไง
ตื่นตัวตื่นรู้วันนี้
ใครตบพุงอ่ะ
เล่นไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสมากเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ดอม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 
ใครมันเล่นอะไรวะไอ้
พี่พี่ตีพี่ตีพูดพี่พี่ตีพี่ตี
เล่นไม่ต้องกดดันตัวเองมาก เล่นให้เป็นตัวเอง เอาให้ธรรมชาติที่สุด ใครมีหน้าที่อะไรทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดี อย่าผิดพลาด พูดเยอะๆ พูดเยอะๆ คอตลอด และอย่าประมาท ถ้าเราไม่ประมาทเราไม่แพ้ วันนี้ภาพต้องดีกว่าเมื่อวาน ดีเมสโซไบโซ ไป
เฮ้ยหยุดดิอย่าประจาอ่อนดิตัดมึงอายเขาบ้างไหมเนี่ยร้อน ก็ดีทำอะไรไอ้เหี้ยโมจิไอ้เหี้ยทีมเนี่ยเดี๋ยว
ไอ้โมจิเลยผมไม่เกี่ยวผมครับพี่
แบนมันไม่ชื่อเกมแจกไอ้สองสาว
ไอ้โมจิพี่อะไรไอ้เหี้ยบีมไอ้เหี้ยบีมมึงอะไร
เนี่ยพวกมึงอดกันนั่นแหละพวกมึงอด
ไอ้โมจิพี่บอลไอ้โมจิผมเล่นด้วยพี่บอลผมเล่นด้วย ไอ้โมจิคนเดียวผมไม่เกี่ยวเอา ผมเล่นด้วย
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปเคลือบแก้ว
รอนะพี่เต๋มันเริ่มแล้วนะ
เออพี่ดูแล้วพี่แล้ว
เหมือนกันเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยใครเอารถกูไป
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเกิดเดี๋ยวรูดไปพร้อมกันเราไปพร้อมกัน
มึงมามึงมามึงมา
หายไปไหนไม่รู้ตมแต่ตม
รีบไปดิไปรอก่อนรอก่อน
พี่ตีพี่ตีอู่อู่อู่กลางอะพี่ถ้าอู่กลางไปสองคนมันลงรถคนหนึ่งนะพี่
ไม่มีใครเลยไม่มีใครมาเลย
ว่าถ้านั่งสองครับพี่ตี
มากับพี่ตีเนี่ย
ลงรถ
มันจะลงรถคนหนึ่ง
วางนะอย่าอย่า
ไม่เคยโดน
ผมวิ่งออกไป
เฮ้ยมึงกลับมากลับมาหมดเลยกลับมาหมดเลยใครอยู่ข้างนอกอ่ะมึงกลับมาข้างในหมดเลย
ไม่พา
ยังไม่มีบัตรประกันเลยพี่ตีต้องพาผมไปเอาบัตรนะพี่
เออมึงกลัวเฮียอะไรมึงหวั่นจัดเลยเนี่ยมันมีปัญญาทำอะไรมึงได้ไว้สัตว์
นี่มันก็รู้หมดดิ ใครว่างมั้งไงวะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โทรมาทำไมวะ
พี่ตีระวังนะพี่มันมันเดี๋ยวแถวอู่นะ
ไม่มีกูเสร็จแล้วไอ้สัตว์
ใจเย็นใจเย็นกูรอดอยู่แล้วถ้ามันไล่เอา
เฮ้ยมันมามันมามันอยู่มันอยู่ข้างบ้านมันอยู่ข้างบ้านมันอยู่ข้างบ้านเราแล้วมันอยู่ข้างบ้าน
ไอ้บอมจะบัตรปะเนี่ย
ร้านเกมมันอยู่ร้านเกม
บอมจะบัตรปะเนี่ย
เราหน้าบ้าน
เล่นเลย
มันอยู่
ไม่มึงมาก่อนเถอะเล่นเลยที่อะไร
ไม่ไม่ไม่กูไม่มีบัตรประกันไงกูบอกกูจะเล่นแม่งไงหายหมดตัวไปตัด
ไปเอาบ้าน
ยื้อไหวไหมล่ะมาพี่ตีพาผมไปเอาบัตร
เอา
พาผมไปเอาบัตรพี่ตี
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพวกมึงรอหน้าบ้านไว้ไม่ต้องรีบไป
หน้าบ้านรอหน้าบ้านไว้
ไม่ต้องไปไม่ต้องใครแหลมออกไปนะ
พอแล้วมีพอแล้วหยุดหยุด พรุ่งนี้บ้างมี
นี่ถึงถึงมันจะจะมันเร็วไปแต่แต่ฟังฟังนิดนึงนะทุกคนทุกคนทุกคนไอคนคนที่เล่นเก่งเล่นไปเลยแต่ไอคนหลังบ้านใครรู้ตัวเล่นไม่เก่งของพูดตรงนะ
เก่งทุกคน
รู้ตัวว่าแต่ว่าไม่ไม่ต้องนั่นเท่าไหร่ไม่ได้สายโหดอะช่วยจับศพทุกคนช่วยดึงออกมาไว้หลังไฟเดี๋ยวจับศพไปจัดการเองแต่ช่วยดึงทุกคนโอเคไหมดึงเพื่อนก่อน ดึงนะดึงทุกคนดึงก่อนถ้าติดเพื่อนก็แค่ชุบติดมันแล้วก็มากักแค่นี้เองเอามากักในมุมอับเดี๋ยวรามจัดการเองเรื่องศพหน้าไฟเล่นไปเลยหลังไฟรามจัดการให้โอเคไหม แต่ทุกคนต้องช่วยกันกักนะ โอเคช่วยกันดึงช่วยกันดึงนะ
มันต้องซ่อมซ่อมก่อนแล้วก็ลงทีนึงแล้วก็ขึ้นใหม่
ดูไว้นะกูไปเอาบัตรประกันอยู่
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
รถมึงไปไหนเนี่ยไอ้ชาติหมา
รถผมอยู่พาวพี่พาวพาวทะเลทรายด้วย
นี่ยายายาชุบได้สิบเลยใช่ไหมยาชุบสิบ
ได้ครับได้ได้สิบครับ
แล้วก็ ดี เอ็กซ์ ยี่สิบก็ยี่สิบถูกป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ อยู่หน้าบ้านนะ
ดูบัตรประกันด้วยนะ
นี้อุ้มอุ้มอยู่มันดับได้ไหม ได้ครับได้ครับผมก็ทำมาแล้ว เอาไว้สำหรับไปแบบลายลายแช่
มาแล้วนะมันมาแล้วมันมาแล้วมันเข้ามาแล้วรอรอรอตั้งขบวนรอขึ้นรถรอขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ใจเย็น ขึ้นรถขึ้นรถใจเย็นใจเย็น
มันชนแล้วนะมันชนแล้วมันชนแล้วเดินบ้านไว้ยึดเนินบ้านไว้
มึงยึดเนินบนบ้านไว้
ขึ้นมายึดเนินบนบ้าน
บ้านยึดเนินบ้านไว้ ไปนะเล่นเล่นใกล้บ้านที่สุดนะเล่นใกล้บ้านที่สุด
เล่นใกล้บ้านที่สุดเล่นใกล้บ้านที่สุด
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนไม่ต้องเบิกรถไม่ต้องเบิกรถ
ติ้งตกแล้วติ้งตกแล้วตีตายแล้วดึงเข้าเรา
ใจเย็นสติมันไม่มีอะไรเว้ยไม่ได้หวือหวาเว้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ยื้อไว้ยื้อไว้บัวลังกลับยื้อไว้ยื้อไว้ใจเย็น
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งมาล่วงหนึ่งยังไม่ต้องลงยังไม่ต้องลงยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องกดเปิดปิดบ้านเล่น
ลงแล้วนะมันจะลงแล้วนะปิดไม่ต้องเปิดปิดมันทะลุไป
ปิดปล่อยเปิดเลยปล่อยเปิดเลยไม่ต้องกดปิดนะปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปเปิดมันจะระเบิดบ้านนะ
เพื่อนหล่นรถ
ตรงไหนตรงไหน
บ้านเลยหน้าบ้าน
ขึ้นรถขึ้นรถ
ขวาบ้าน
รถก็รถ
เอาด้วย ช่วยด้วย
ล่วงนะต้นไม้ต้นไม้ซ้ายมือบ้านเรามันล่วงนะ
ลงลงนะตรงเนี้ยตรงตรงหน้าบ้านอ่ะ
รั้วบ้าน
บ้านนะบ้านล่วงเยอะนะบ้านล่วงเยอะ
หน้าเขตปูนเล่นเล่นไม่เกินเขตปูนนะเล่นไม่เกินเขตปูน
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วตอนตอนตอนนี้อยู่ค่ายทหารอยู่เลย
เล่นหน้าบ้านไว้นะเล่นหน้าบ้านไว้ไม่ต้อง
มันลงแล้วนะมันลงแล้ว
บ้านมันลงหน้าบ้านนะมันลงหน้าบ้านนะ
เฮ้ยยังไม่ต้องชนยังไม่ต้องชนยังไม่ต้องชนมึงให้มันลงไปมึงให้มันลงไป
มันกินยากู
ดันมาให้มันดันมาให้มันดันมาให้มันดันมา
หน้าบ้านเราเล่น
เนินหน้าบ้านไว้ เนินหน้าบ้านไว้
ลงรถด้วยลงรถด้วยพี่ไม้ลงรถด้วยประตูบ้านนะไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดนะไม่ต้องปิด
มึงได้เปรียบมึงตั้งป้อมได้มึงได้เปรียบ
เหลือแค่ขวดเดียวให้กินเยอะ
อย่ากดปิดบ้านนี่อย่ากดล็อกบ้านนี่ใครกดล็อกบ้านอ่ะอย่าล็อกบ้านอย่าล็อกบ้านพอแล้วเปิดทิ้งไว้เลยเปิดเลยปิดล้อแผนปิดประตูเดียวเลย
ปล่อยปะกระโดดกระโดด
หลุดมาสองตัวเนี้ย
มาแล้วนะมันมาแล้วนะ
กดล็อกบ้านแม้แต่คนเดียวเลยห้ามกดล็อกเลย
ถึงหน้าบ้านแล้วกูถึงหน้าบ้านแล้วถึงหน้าบ้านแล้วสัตว์
กดล็อกนะลงเลยลงเลยลงลงลง
ไว้ป้อมไว้
ไอเดินไม้ตี
ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย
เข้าบ้านเข้าไปเข้าบ้านเดินเดินเดินออกมาในบ้านออกไปในบ้านวิ่งออกไป
ไปดัน
ในบ้าน
มาไอ้สัตว์มา
เพื่อนไปมึงใหญ่เพื่อน
ไปเยอะไปเยอะ
ในบ้านนะมันเกิดในบ้านนะรอค่านะมันเกิดในบ้านรอค่านะ
อุ้มศพอุ้มศพเข้าบ้านนะเข้าบ้านได้อุ้มศพเข้าบ้านประตูคนนึง
อุ้มศพเข้าบ้านอย่ามันชบอย่ามันชบ
นะวันนี้เขาไปชุบนะ
มันเกิดในบ้านนะรอค่านะในบ้านรอค่า
โง่เฮียโง่จัด
เรื่อยๆเรื่อยๆอยากให้มันมีกัน
สามารถปืนหก
ไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรมันต้องการเยอะแล้ว
เขาแยกเขาแยกเขาแยกเขา
ทำไมชุบเพื่อนด้วย
เข้ามา
ไอ้เหี้ยแดกยากันนี่ไงสัตว์ นี่ไงมึงแดกยากันเป็นอย่างนั้นไงไอ้สัตว์ ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย โอ้ยแดกยากัน
ตบเพื่อนมาหน่อย
ตบกูด้วยค่ะ
เข้าบ้านเรามันเข้าไปข้างในบ้าน
ยิงอยู่ดิมาเข้ามาบ้านมันเข้ามาบ้านช่วยหน่อยเลยมาเข้ามาบ้านช่วยหน่อย
ประตูประตู
นอกบ้านมันแยกไฟนอกบ้านมันแยกไฟน้องชายฟังพี่หน่อยนอกบ้านมันโดนลุมอยู่ตอนเนี้ย
ฮัลโหลออกมาช่วยมาช่วยข้างนอกหน่อยเร็วจะหมดแล้วออกมาช่วยข้างนอก
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว ชุบข้างนอกหน่อยมาข้างนอกมาแล้วมาเลย มันชุบในบ้านปิดตัวชุบดิ
ออกมาออกมาออกมา
ดำเฮดมาดันออกมาไอ้ในบ้าน
เฮ้ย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 พี่
เหี้ย อาตีอาตียิงผมเม็ดนึงหน่อยผมซ่อมประตูอยู่อาตีอาตีอาตีตรงประตูอาตีอาตี
โอเคโอเคโอเค
อาตีตรงประตูนั่งอยู่หัวต้ม
ยิงแล้วยิงแล้ว
ยิงหน่อยรอกดผมไปเรื่อยเลยไปครบก่อนเดี๋ยวผมเรียกครับผมเดี๋ยวผมเรียก ได้ตายที่เข้าได้ตายที่
บ้านช่วยกูหน่อยเอ๊ะ
สัตว์ตรงกูสัตว์ตรงกู
ซ่อมประตู
มันจะหมดแล้ว
ซ่อมอยู่
มันจะหมดแล้ว
หลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วซ่อมประตู
มาหน่อยมาช่วยในบ้านคนนึง
เพื่อนเยอะ
มาช่วยในบ้าน
เยอะ เอาโดนฆ่าตายข้างนอกนอกบ้าน
เอ้มีข้างในบ้านเร็วเร็วมาช่วยกูหน่อย
เพื่อนไม่ตีฉุบเพื่อน ประตูอยู่จะเต็มหลอดแล้วจะเต็มหลอดแล้ว
เล่นในบ้านเลยไหวแล้วในบ้านไหวแล้วเล่นเล่นเล่น
บ้านด้วย ประตูบ้านด้วยใครอยู่บ้านในวออ่ะ ไม่ทำในเขาวอบอกเพื่อนหน่อยครับไม่ทำในเขาวอ
ดำเฮดออกมาหน่อยดำเฮดออกมาหน่อยดำเฮดออกมาหน่อย
เลยเลยในบ้านอ่ะ
ดำเฮดดันออกมาหน่อยน้องชายดันออกมาหน่อย
เรียกเพื่อนหน่อย
เอาศพไปด้วยที่เมียขึ้นบ้านเอ้ยคนเดียวคนเดียวคนเดียวไอ้ใจเย็นนะใจเย็นนะมันไม้นะไม้นะคนเดียวนะคนเดียวใจเย็นเล่นเล่นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นมา
กูเซ่อมเสร็จแล้วประตูบ้านซ่อมเสร็จแล้ว
ออกมาหน้าบ้านตั้งออกมาหน้าบ้านมันจะหมดแล้วมันเหลือนิดเดียวออกมาหน้าบ้าน
ไม่ใช่เปล่า
อยู่ซ้อมอยู่จะเต็มหลอดแล้ว
เพื่อนไปนะ
มันกิจการแล้วมันกิจการแล้ว เราได้มันเยอะป่ะเราได้มันเยอะป่ะมันหมดแล้วนะน่ะมันหมดแล้วนะ
เขาวอยหมด
พี่พี่พี่เอาปืนมาเล่นข้างนอกหน่อยปืนมาเล่นข้างนอกหน่อย
กูเล่นข้างนอกอยู่เนี่ยกูเล่นข้างนอกอยู่
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ไม่ได้เข้าไปไหนเลย
ไปศพคืนแล้วคืนแล้วคืนแล้วน้องคืนแล้ว
คืนหมดแล้วคืนหมดแล้ว
มึงเอาศพมา
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
สนามบ้านตัวนึง
อยู่ข้างบ้านนะอยู่ข้างบ้านนะ
สาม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 เอาสามเอา
ต้องแล้วนะ
ไปไปไปนับที่ในบ้านกับในบ้าน เราเราโดนเราโดนอุ้มไปวันสี่ห้าศพเราโดนอุ้มไปสี่ห้าศพ
มันออก
เยอะเยอะเยอะ
เยอะไปเยอะไป
มึงฟังมึงฟังนะ
ตัวนึงมันเซ็ตอยู่มามาหน่อยมาหน่อย
กูกักมาในบ้านยี่สิบศพมึงใจเย็นๆ
เออยี่สิบศพไหวเลยงั้นมึงไม่ต้องสนใจเพื่อนแล้วไปไปโฟกัสไอ้นี่เลยโฟกัสข้างในเลยโฟกัสข้างใน
ในในคนในบ้านฟังกูที่เหลือเอาศพออกใครไม่เอาแล้วเอาศพออกเลย
ฮาคิกูมีฮาคิ
มันเกิดคนนึง
หน้าบ้านเลยที่บางกลางแล้วห่อหมดเลย
ได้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 เดี๋ยวกลางให้เดี๋ยวกลางให้
มามามึงออกมาตีหน่อยดิในเพชรมึงออก
ชั้นสองสองประตู
มึงอุ้มมันศพเข้าไปในก่อน
สองสามประตูฝั่งละยี่สิบศพอยู่ที่อยู่ที่บนบ้าน
ยกมาศพนี้พี่
ในบ้านอย่าลืมยากันตันนะในบ้านอย่าลืมยากัน
ศพมาศพมาไอหัวหมาหัวหมาศพมาหัวหมา
อันนี้คือห่อเลย
สวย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 น้องชายนิ่ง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 จบเลยจบเลย
ตรงไหนร้านตรงไหนร้าน
ข้างบนชั้นสองพี่
ชั้นสอง
จบเลย
ชั้นบนชั้นสองข้างบนชั้นสองยี่สิบศพไปเอาข้างบนชั้นสองยี่สิบศพข้างบน
ห่อเลยห่อเลยห่อมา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 
แอดไอ้เหี้ยเซ็งหาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ไม่เป็นไรเราชนะเราชนะน้องชายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ตีรอบรอบบ้านอ่ะพี่ตีหาทุกซอกเลยเมื่อกี้ผมไปเจอเพื่อนอยู่
ใช่หรอ
ใช่ใช่มัน
มันไหนลาม
ระวังนะเมื่อกี้
รอบบ้าน
บ้านมา
มันเอาไปสี่นี่ไงมาไม่มันเอากลับไปแล้วมันเอากลับไปแล้ว
ปล่อยปล่อยเดี๋ยวไล่ไล่ไล่เคสอ่ะเดี๋ยวกูกับพี่ตีเอง
เออมึงมึงไม่ต้องสนใจเลยไม่ต้องสนใจเลย
ฟังกูก่อนฟังกูก่อนฟังกูก่อนศพอยู่ข้างบนศพว่าง
เฮ้ย เฮ้ยพี่เจ้ามันอยู่ในพุ่มเฮ้ยพี่เจ้ามันอยู่ในพุ่มน้องหลังบ้าน
พารถก่อนว่ะ
ผมรอแล้วนะผมรอแล้ว
เฮ้ยน้องมาหลังบ้านหน่อยมาหลังบ้านหน่อยตัวว่างเฮ้ยฟังพี่ก่อนมันมาแอบมันมาแอบอยู่
เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
มาช่วยพี่หน่อยมาช่วยพี่หน่อย
หลังบ้านเราเลยหลังบ้านเราเลย
ไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์
หลังบ้านมาหน่อยหลังบ้านหลังบ้านมาหลังบ้านหน่อยใครไม่มีศพมาตีหน่อย
เอาตัวไม่มีศพไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยมึงฆ่ามันเลยมึงฆ่ามันเลยมึงฆ่ามันเลยเดี๋ยวพี่ยิงให้ลงมาลงมาไฟเลย
ก่อนดิ
ผมมีศพอาตีผมผมหออยู่อาตี
เอาเหรอเดี๋ยวกูไฟกันนะ
ขวามือเนี่ย
มีโตปะโหลเมาหน่อย
เหลือศพหนึ่งในบ้านฮัลโหล
กลางบ้านเลยช่วยเดี๋ยวบอล
เราวิ่งอยู่สามย่านเนี่ยคนนึง
ผมเอาออกมาแล้วนะศพหนึ่งอยู่ในบ้านในบ้านสองศพมาเอาดีในบ้านสองศพ
ในบ้านก่อนมาในบ้านก่อน
ห้านาทีนะเว้ยพี่ใครห่อแล้วอ่ะเขาได้คนเดียวนะตลอด
มาเอาศพในบ้านก่อนเฮ้ยศพในบ้านเยอะมากเลย
เออเออพี่
ในบ้านยี่สิบศพมึงไปเอาศพดีในบ้านยี่สิบศพเอา
หมดแล้ว
มึงมือว่างมึงเดินเล่นทำไมอ่ะเขาสั่งมันย้ำหลายรอบแล้วเนี่ย
เร็วเร็วในบ้านเราสี่ในบ้านเราสี่
เออมันย้ำหลายรอบแล้วเนี่ย
กำลังไปนะกำลังไปนะผม
มือว่างจะเดินเล่นดิ
โดนทิ้งเต็มเลยแถวหลังก็ผมมาเจอ
ไอ้มึงมาอุ้มแทนกูคนนึงนี้
เอาศพก่อนไม่ไม่ตอนนี้มึงล้นล้นมือล้นมือล้นมือ
มือล้นไอ้แพนต้องอุ้มแพนอุ้มเลยแพน
ยื้อไว้แล้วล้นมือแล้ว
ไม่ได้
เบลส่งพี่ตีพี่ตีต้องต้องส่งไปก่อนต้องส่งไปก่อน
พี่พี่สามพี่หวังพี่หวังสามพี่หวัง
พี่ตีพาผมไปเอาพี่ต้องพาผมไปพาพี่ตี
สี่ศพเร็ว
พี่ต้องพาผมไปพาพี่ตีไปพี่
หวังสามอี
เอาเลย
ตายสวย
พี่ตีเอาเอาคนละศพแล้วเราอย่าเพิ่งห่อพี่เราเราไปพาก่อนพี่ตีเราไปพาก่อน
ไม่ทันแล้วบอล
ตอนรอไม่ถึงนะต้องออกต้องออกบ้านตอนรอไม่ถึง
เลยออกเลยออกเลยอยากวนเข้าบ้าน
ไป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 กำลังออกกำลังจะออกกูรอพี่ตีอยู่ศพศพในบ้านเหลือหนึ่งศพศพในบ้านเหลือหนึ่งศพ
ผมมาผมผมมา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 
ในบ้านเหลือศพหนึ่งไอ้เหี้ย
ไอ้ตรง
ไม่ได้มันเป็นเหี้ย
กูขอกูขอรถได้ดิเกียร์กูหายต้องไป
พี่ศพไหนศพไหนศพไหนมาเรามาเราศพไหนศพไหน
ในบ้านเหลือในบ้านเหลือหนึ่งในบ้านในบ้านในบ้าน
ไล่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 
มามาพัก
กูไปพามึงไปพาเททราย
ไปเลย
ได้พี่ได้ช่วยพี่หวังโทษโทษ
กูไม่อยู่นี่
ได้พี่ตีได้เลยได้เลยออกทางนอกเมืองเลยพี่ออกทางนอกเมืองเลยผมเม้มเลยมึงฟังนะลากเม้มเม้มนะลากเม้มเม้มเอาเพื่อนเขาไว้หมด
พี่พี่พี่เล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครที่มือว่างแล้วอ่ะมาเอาศพกับกูกับพี่ตีอย่างละศพเดี๋ยวกูอ่ะไปไล่เคสเองสองคนตีเจอพี่รถแรงกว่าพี่ตีรถแรงกว่าทางตรงอ่ะยังไงก็วิ่งไม่ทันพี่ปล่อยวิ่งชาติเลยตีพี่กลับก่อนก็ได้พี่วนกลับเอาพี่ชายสวยพี่เซนเกมพี่ดีจัดพี่เซนเกมพี่ดีจัด
ตำรวจอยู่หน้าบ้านแถวหน้าบ้านเยอะนะเว้ยระวังนะเว้ย
เดี๋ยวคอกันด้วยอย่านัวนะขอร้อง
บอกได้นะออกนอกเมืองออกออก
มาโดนมึงไม่เท่าไหร่เว้ยเดี๋ยวกูช่วยเพื่อนเองหายห่วงไว้ใจได้
ตำรวจไม่ได้เยอะตำรวจไม่เยอะ
แบ่งไปข้างนอกมั่งแบ่งไปข้างนอกเลย
เหลือคนเดียวกลับบ้านได้ตลอดคนเดียว
เออประมาณช่วงกี่นาทีอะ
นับเคสเพื่อนให้พี่หน่อยนับเคสเพื่อนให้พี่หน่อย
เออประมาณสี่ทุ่มสิบ
ไม่เหลือบ้าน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 บ้านต้นไม้มามาหลังบ้านหน่อยใครมือบ้าง
ตำรวจตามติดแล้วนะพี่
หลังบ้านหลังบ้านเราได้ป่ะเข้าบ้านได้ป่ะ
ขอบ้านได้กลับได้ครับ
เข้าบ้านได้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 
เขาแยก
ตำรวจสามสิบแล้วเข้าได้ตลอดแล้ว
ตามเห็นละ
เข้าได้เข้าบ้านได้เข้าบ้านได้ตำรวจเพิ่มได้ตำรวจเพิ่ม
มาหลังบ้านหน่อยมาหลังบ้านหน่อยมาหลังบ้านเราหน่อยหลังบ้านเราหน่อยหลังบ้านเราเลย
ตำรวจ
ตัวมันมีศพนึงมีศพนึง
ไม่ไม่มึงอย่าเพิ่งเรียกเพื่อนมาบ้านมือมือมันล้นน้องมือมันล้นใจเย็น
ไม่ไม่พี่พี่พี่ตัวหลุดพี่ตัวหลุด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 
นั่นแหละมือมือล้นมือล้น
มือกว้าง
มือมือใครว่างไปมือใครว่างไปไอ้แฟงไป
ตอนนี้ผมกลับมาแล้วตอนนี้กระจายเคสออกนอกเมืองได้กระจายออกนะเว้ยตำรวจในเมืองเยอะมาก
คนคนที่เรียกอ่ะ
ตำรวจไม่เข้าบ้านนอกเมืองนะเล่นในเมือง
บอลมีตังค์ไหมบอล
แยกกันเล่นนะ
บอลมีตังค์เปล่า
หลังบ้านหลังบ้านเลยหลังบ้านเลยกินมาหลังบ้านเลย
ไอ้บอลมึงมีตังค์เปล่าไอ้สัส
ชุบนะจะชุบนะ
มีมีพี่มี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 พร้อมทุกอย่างพี่พร้อมทุกอย่างพร้อมทุกอย่าง
บ้านในพวกหลังบ้านเลย
บอกให้พี่ไปส่งผมที่พาวเพื่อผมไปเลย
เพื่อนบอกเพื่อนให้เขาวอนหน่อยดิใครนะ
กอมนะโดนในหนองกอมนะได้ไหม
แชทจับเวลาหน่อยดิพี่พี่อุ้มให้คนนี้กี่กี่นาทีอะเออกี่นาทีอะ
ช่วยไม่ได้
เราเราไม่มีกรุ๊ปใหญ่เซตตอนเนี้ยเราต้องไปไล่
ไม่ออกนอกเมืองมาก่อนวะรายแรก
ไม่เอางี้ตอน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 เนี้ยใครมือว่างอะมาเอาศพกับกูกับพี่ตีไปแล้วเดี๋ยวพวกกูจะไปไล่เคสช่วยเพื่อน นอกเมืองออกมาเลยนอกเมือง นอกเมืองพี่ตีเอาศพไปให้โลโซพี่ตี
ในบ้านก็ยังมี
มันชื่ออะไรนะโลโซเหรอ
เออในบ้านโดนไม่เป็นไรปล่อยเลย อย่าเรียกเพื่อน
ไม่แข็งออกนะพี่
โลโซอยู่ไหนโลโซ
ตรงไหนพี่ตรงไหน
มามามาที่กระดาษเททราย
เอาทะเลทรายเอาทะเลทรายโลโซ
ได้กำลังกำลังมา
เดี๋ยวพี่วนอยู่แถวนี้เอา ถึงแล้วบอกพี่นะ พี่ลากให้ก่อน
ได้พี่ได้